สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึง ความฝันเกี่ยวกับผม ถ้าเราฝันเกี่ยวกับผม ดีหรือร้าย หมายความว่าอย่างไร รับฟังกันเลยค่ะ ฝันว่าตัดผมตัวเอง ถึงเราจะไม่ใช่ช่างตัดผม แต่บางครั้งก็อาจจะฝันแปลกๆ อย่างการตัดผมตัวเองกันบ้าง แต่การฝันว่าตัดผมตัวเองคือฝันดีเปรียบผมเหมือนกับเรื่องวุ่นวาย ความทุกข์ ปัญหาในชีวิต ฝันแบบนี้คือแปลว่า ปัญหาและเคราะห์ร้ายในชีวิตเธอกำลังจะหมดไป ฝันว่าช่างตัดผมให้ การฝันว่าเราไปตัดผมใหม่ โดยมีช่างตัดผมให้ เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพ ทำนายว่าใครที่ป่วยอยู่ อาการจะดีขึ้นอย่างน่าตกใจ หายป่วย หมดเคราะห์ช่วงนี้สุขภาพดี พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ฝันว่าตัดผมสั้น ใครที่ผมยาวอยู่ แล้วฝันว่าตัวเองไปตัดผมสั้น ช่วงนี้มีดวงเรื่องคำพูด พูดอะไรคนก็คล้อยตาม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาค้าขายคือดีมาก และอาจได้รับการติดต่อจากคนที่อยู่ไกล ฝันว่าตัดผมแล้วผมแหว่ง ใครฝันแบบนี้อาจจะมีตกใจบ้าง แต่จริงๆแล้วการฝันว่าตัดผมแล้วผมแหว่ง ไม่ได้ร้ายมากนัก จะได้รับการติดต่อจากญาติที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ชีวิตราบรื่น แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดและความใจร้อนของตนเอง อาจจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ถึงจะไม่ส่งผลทันที แต่อาจส่งผลเสียในระยะยาวได้ ฝันว่าตัดผมหน้าม้า การฝันว่าตัดผมหน้าม้า เหมือนเป็นการเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนลุค เปลี่ยนไปเจออะไรใหม่ๆ ทำนายว่าจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา รวมไปถึงชาวต่างชาติ คุยดีๆ มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ และอาจจะมีการสับเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานและที่อยู่อาศัย ฝันว่าตัดผมมาแล้วไม่ถูกใจ ถ้าฝันว่าตัดผมมาแล้วไม่ถูกใจ ทรงผมไม่เข้ากับหน้า หมายความว่า ตนมีเกณฑ์จะเจ็บป่วย ถึงไม่หนักมาก แต่ก็เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตอยู่สักพักหนึ่งเลย แนะนำว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอ รวมไปถึงรอบคอบก่อนลงมือทำอะไรก็ตาม ช่วงนี้ดวงชะตา ศัตรูจ้องจะทำร้าย แต่ถ้าตนสตรองพอ ศัตรูที่ไหนก็ทำอะไรตนไม่ได้